อ่ะโอเคครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนการปั๊มสปินในมือถือแบบละเอียดเลยนะ คือมาทำความเข้าใจก่อนนะครับว่า การที่เราจะ ปั๊มสปิน coinmaster เนี่ย ขั้นตอนแรกคือเราต้องมีเฟซไก่ไว้ก่อนครับ เฟซไก่ในที่นี้ก็คือเฟซที่ไม่เคยเชื่อมต่อกับเกมหมูมา หรือว่าต้องมีการใช้งานมากกว่าหนึ่งชั่วโมงครับ คลิปคลิปการสมัครเฟซผมจะทิ้งทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ใต้คลิปนะครับ อ่ะ ขั้นตอนต่อไป ให้เพื่อนๆนะครับ กดเข้าที่ Google Chrome ครับ อ่า กดเข้ามาเสร็จ ให้เพื่อนๆ พิมพ์ vmos ครับ อ่า กดเข้าเว็บแรก มันจะมีขึ้นมาแบบโปรกับธรรมดานะครับ ให้เพื่อนๆโหลดอันที่สองครับ ปึ๊บ แล้วกดตกลงไปครับ พอเพื่อนๆกดตกลงเสร็จ มันจะได้มาเป็นไฟล์อย่างนี้นะครับ อ่า ได้มาเป็นไฟล์อย่างนี้ ให้เพื่อนๆกดที่ไฟล์ครับ แล้วรอตรงนี้มันจะกดถัดไปได้ต้องรอนะครับ รอไม่นานครับแป๊บหนึ่ง อ่า มาแล้วครับ แล้วเพื่อนๆก็กดติดตั้งครับ แล้วก็รอครับ อ่า พอเพื่อนๆโหลดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กดติดตั้งมาแล้วก็จะได้มาเป็นแอป vmos นะครับ ให้เพื่อนๆกดเข้าไปที่แอปเลย อ่ะ เราก็เข้าแอปปกตินะ อ่า มันจะขึ้นมาเป็นหน้าตาแบบนี้ ให้เพื่อนๆเลื่อนขวาเลื่อนขวาเลื่อนไปเรื่อยๆเลย กด อนุญาตอนุญาตอนุญาตไป อ่ะ แล้วตรงนี้เพื่อนๆก็รอดาวน์โหลดครับ อ่ะ พอเพื่อนๆดาวน์โหลดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ให้เข้าไปที่ Play Store ครับ อ่า แล้วกดลงชื่อเข้าใช้ครับ แล้วก็รอมันตรวจสอบข้อมูลครับ พอเข้ามาถึงหน้านี้ให้เพื่อนๆใส่รหัส Gmail ของตัวเองครับ ล็อกอิน Google เข้าไป อ่า โอเคครับ พอเราล็อกอิน Google เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ให้เราดาวน์โหลด Google ครับ อ่า กดดาวน์โหลด Google อันที่สองครับ ตัวนี้นะครับ ให้เราติดตั้งเลย โอเคครับ พอเราโหลด Google เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ให้เรากดเปิดครับ เราก็กดถัดไปถัดไปเรื่อยๆเลยครับ พอเราเข้ามาถึงหน้า Google เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่ สามจุดขวาบนครับ ปึ๊บ อ่า แล้วเรากดแท็บที่ไม่ระบุตัวตนครับ อ่า พอเข้าถึงหน้านี้แล้วให้เรา search Facebook ครับ อ่า อ่า แล้วเราก็ใส่รหัส Facebook ของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะใส่รหัส Facebook ของผมนะครับ พอเราเข้าเฟซได้แล้วนะครับ ให้เรากดออกสู่หน้าหลักเราครับ แล้วเข้าเกม coinmaster ครับ ให้เรากดเชิญเพื่อนครับ แล้วส่งไปที่ message ใครก็ได้ครับ อ่ะ ผมกดส่งแล้วที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเข้าแอป vmos ครับ แล้วกดที่ข้อความ แล้วหาแชทที่เราส่งลิงก์เกมไปครับ อ่า พอเสร็จให้เรากดคลิกที่ลิงก์ครับ มันจะขึ้นมาถามเราว่าเราจะต้องการอยู่ต่อแล้วเราต้องการออกนะครับ ให้เราติ๊กที่ออกนะครับ แล้วมันจะเด้งไปหน้าโหลดเกมนะครับ เราก็รอ อ่า เราก็กดติดตั้งครับ แล้วก็รอเกมติดตั้งเสร็จครับ เมื่อเราติดตั้งเสร็จเราก็กดเปิดนะครับ เข้าเกมใน coinmaster เลย แล้วเราก็กดที่เชื่อมต่อนะครับ พอเราเข้ามาถึงหน้านี้กดเชื่อมต่อมาปุ๊บ มันจะให้เราใส่เฟซไก่ของเรานะครับ แล้วก็ผมจะใส่เฟซไก่ของผมนะ พอเราเข้ามาเฟซไก่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ให้เรากดดำเนินการ ดำเนินการต่อนะครับ และเราก็กดสร้างบ้านเลยนะครับ ตรงนี้คือเราต้องเล่นเล่นให้จบ quest ของมันครับ เราก็เล่นไปเรื่อยๆครับ อ่า พอเราเล่นจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ให้เรากดตกลงครับ พอเราเข้ามาถึงหน้านี้นะครับ ให้เรากดที่ติ๊กถูกครับ อ่า แล้วกดออกครับ มันจะเด้งขึ้นมาในแอปตัวหลักของเรานะครับ แต่เรายังไม่ได้รับสปินนะครับ เราต้องกดสร้างก่อนครับ ไปสร้างบ้านหลังหนึ่ง ปึ๊บ กด อ่า สปินมาแล้วครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เดี๋ยวผมจะเข้าเกมให้ดูนะครับ ว่าได้จริงไหม มาแล้วครับ นี่ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ สปิน แล้วเราก็เวลาจะปั๊มรอบต่อไปเราก็ต้องไปลบ vmos นะครับ ไปลบแอปนี้ออกนะครับ แล้วกดติดตั้งใหม่ครับ แค่นี้เราก็ปั๊มได้เรื่อยๆแล้วครับ